อ่าวันนี้เรามาอยู่ที่สวนผู้ใหญ่เสวต ครับ สวนผลไม้จังหวัด Rayong ที่นี่บริการบุฟเฟ่ผลไม้ครับ และที่เด็ดกว่านั้นก็คือมีขนมจีนข้าวกล้องด้วยครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มานานยังเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ
เออกินไปกี่โลแล้วครับ รู้
ประมาณสิบกิโลค่ะ
เอ่อรู้สึกว่ามันจะขาดทุนนะครับ
อันนี้อร่อยมากเลยนะคะกำลังจะหมดแล้วนะคะ
อันนี้อร่อยนะครับอ๋ออันนี้เรียกว่ามะละกอ
มังคุดค่ะ
มังคุด ไปดูนี่ของเด็ด สวนผู้ใหญ่เสวตของเด็ดมันต้องเน้นในนี้
นี่
มีเป็นลังๆครับโอ้โหให้เลือก
ดูเม็ดตายนะครับ ผมจะเปิดแล้วแวบ
แวบออกมานะครับโอ้โหเดี๋ยวครับ
โอ้โห
เปิดไฟหน่อยครับ โอ้โห อย่างนี้เลยครับ
เขาเรียกว่าเม็ดตายนะครับ
เพราะเม็ดตายคือ
แล้วดูนะครับ สีเข้มไม่ใช่สีอ่อน แสดงว่าทุเรียนอ่อน
อ่ะอืมมัน
นี่คือทุเรียนแก่แล้ว
อร่อย
แน่นอน
อืม
ถ้าเป็นสีอ่อนนั้นคุณเจอทุเรียนอ่อนใช่ไหมป้า ใช่ไหม
จ้ะจ้ะจ้ะ
โอ้เม็ดเล็กสุดยอดแล้วครับเม็ดเล็ก
อันนี้เม็ดเม็ดเม็ดมันลีบเม็ดมันลีบแล้วก็
อ่
เนื้อ
สีออกสี
า
หนา
น้ำตาลแล้วจ้ะเป็นแก
อันนี้ทุเรียนแก่แล้ว
ออกสีน้ำตาลแล้ว
แกจัด
ใช่แล้ว
นี่มันพันธุ์อะไรล่ะครับ
แกจัดหมอนทองจ้ะ
หมอนทอง
ไม่ใช่คน Rayong ที่
คน
อื
พูดอย่างนี้
Rayong
ม
ไอ้นั่นมันคนตายเหรอ
คนตาย นั่นแหละครับ ถ้ามาสวนนี้ไม่ต้องกลัวผิดหวัง รับประกันว่ามีทุเรียนให้กินแน่นอน โอ้โห นี่คนนี้ก็กินจนสวนเริ่มจะขาดทุนแล้วนะครับ
ยังนะครับ ยังเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มผมเพิ่งจะเริ่ม
ฮะ อ่ะเพิ่งจะเริ่มกินนะ
อ่าอ่ะปอกโชว์
ปอกโชว์นะครับนี่
สวัสดีจ้า
การปอกทุเรียนที่ดีมันต้องทำอย่างนี้
สวนอะไรไม่รู้
เยสเวท ถุงละร้อยค่ะ
ผมเอาไอ้นั่นนะ อ่าเดี๋ยวดูครับจะปอกทุเรียน
เออ สึก
ดูที่ว่าห้ามห้ามเข้ามือไม่เอานะ
ฮึบโอ
โอ้โห้
ย
แม่ผ่าผ่าสันหลังให้หน่อย ผ่าสันหลังแล้วแหวกนี้เลยอ่า
แวบ อื ม
ผ่าอ่านั่นแหละไม่นั่นจับเนื้อไปเลยอร่อยอร่อย
ตรงนี้เหรอคะ อ๋อจับเนื้อ
เออ
อ่า
ผ่าเนื้อ
ผ่าเนื้อมันผ่าเนื้อมัน
แต่ดูเม็ดนี้เม็ดรีบแม่นี้
โอ้ถ้าไม่รีบขายหน้าเลยนะเนี่ยนะฟลิปเข้าให้ ว้าโอ้ยเนี่ยครับ
โอ้โห
ทุเรียนคุณภาพ รอทุกท่านอยู่นี่ตรงนี้นะครับ โอ้ ปีนี้ใครยังทุเรียนตกไม่ถึงท้องแนะนำสวนผู้ใหญ่เสวตนะครับ
รีบใช่ไหมคะ หนูไปขายไปเลยถุงละร้อยแล้วมันมีสองร้อยยี่สิบอยู่แถวเนี้ยลูก
อ่าส่วนแผนที่การเดินทางยังไงเดี๋ยวดูในลิงก์ของ
อันนี้สามารถเอาไปรับประทานได้เลยใช่ไหม
แชร์ดี ดอท คอม นะครับ
ลงไปหาแสงหน่อย
อ่า ฟึบ อร่อยไหมครับ
ลองกอง
กินอะไรไปยังแล้วเนี่ย
กินไปแล้ว
อือหือ
ลองกองไหมครับลองกอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออกินกินรู้สึกว่าคนนี้ตะกร้ากว่าๆแล้วเนาะ
นะ อ่ะชูชกเป็นไรตายฮะ
ชูชกเป็นไรตาย ดูคนนี้แหละครับ <laughs> อ่า นี่นะครับ โอ้โห เยอะแยะครับ
อืมลองกองอร่อย ลองอร่อย